สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า มีคนเก่งๆนะครับจำนวนมากนะทำงานก็ดี ผลงานก็ชัดเจน มีความรับผิดชอบก็สูง หัวหน้าก็ไว้ใจด้วย ทำงานผ่านไปสักพัก ก็ติดอยู่ที่เดิม ไม่ได้รับการโปรโมท ไม่ได้รับบทบาทที่มันใหญ่กว่าเดิมหรือโตขึ้นนะครับ แล้วมันก็ถึงจุดที่ว่าคนเก่งเหล่านี้ ก็มาถามนี่เราพลาดตรงไหน คำตอบจริงๆมันไม่ใช่เรื่องฝีมือนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องความขยัน และอย่าไปโทษเรื่องโชคชะตานะฮะ จริงๆแล้ว คนเหล่านี้มีปัญหาคล้ายกัน ก็คือเรื่องนิสัย นิสัยเดียวนี่แหละ ที่ทำให้ พนักงานเก่งๆ หรือว่าคนทำงานเก่งๆจำนวนมากนะครับ มีเรื่องนี้เหมือนกันโดยไม่รู้ตัว และนิสัยนี้ทำให้การเติบโตของพวกเขาช้าลงกว่า ที่มันควรจะเป็น เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพวกเรามาทำความเข้าใจ ว่าไอ้นิสัยนั้นน่ะมันคืออะไร แล้วนิสัยนี้มันทำร้ายเส้นทางอาชีพของเราอย่างไร และสุดท้ายเราจะออกจากกับดักที่เราสร้างเอาไว้เองยังไงดีนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน นิสัยที่แย่ที่สุดนะครับของคนทำงานเก่งนะ คือ การยึดติด กับการเป็นคนที่ทำงานต้องถูกต้องและสมบูรณ์แบบ มากกว่า การเป็นคนที่ทำให้ทีมเดินหน้าได้ ฟังดูมันเหมือนไม่แย่นะ แต่ในโลกแห่งการทำงานจริงๆเนี่ย ไอ้นิสัยนี้แหละมันคือ กับดักนะครับ ที่อันตรายมาก เดี๋ยวมาดูกันทีละมุมดีกว่า ว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ perfectionist นะเนี่ยติดกับการเป็น perfectionist นะครับ ในแต่ละมุมเนี่ยมันจะบอกเลยนะว่าทำไมนิสัยนี้ถึงอันตราย ในมุมแรกนะครับ มุมที่แรก พนักงานที่เก่งหรือคนทำงานที่เก่งมักเชื่อว่า ถ้าฉันทำดี เดี๋ยวก็มีคนเห็นเอง ถ้าเราทำได้ดี เดี๋ยวก็มีคนเห็นเอง เนี่ยเป็นอีกหนึ่งความเชื่อ <laughs> ที่ทำให้หลายคนนะต้องหยุดอยู่กับที่ คือ ตั้งใจทำดีมีความสามารถไม่อวดไม่พูดเยอะ แล้วหวังว่าผลงานมักจะพูดแทน อันนี้เป็นความเชื่อที่โคตรผิดเลย มันอาจจะมียุคหนึ่งนะที่มีการพูดว่าทำดีเดี๋ยวก็มีคนเห็น ผมว่ามันไม่ได้แล้ว เพราะในองค์กรเนี่ย มันมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน การเติบโตความก้าวหน้าที่ข้างบนมันมีจำกัด สิ่งที่คนเห็นมันไม่ใช่ผลงาน แต่สิ่งที่คนเห็นมันคือผลกระทบเชิงบวกที่ทีมรับรู้ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำงานและก็ช่วยให้คนอื่นทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่สื่อสารการทำงานให้ชัดเจน ไม่เชื่อมโยงงานของเรากับภาพรวม ผลงานที่เราคิดว่าดีเนี่ย มันอาจจะถูกตีความว่าก็เป็นแค่งานที่ทำเสร็จก็ได้ นะเนี่ยคือเป็นประเด็นที่มันเส้นบางๆระหว่างมุมมองของคนเก่ง นะที่มองตัวเอง แค่ตัวเองเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเรามองให้ไปได้ไกล แล้วมันจะทำให้เราเติบโตไปได้ง่ายกว่า มันจะมองอีกด้านเลยนะครับ มุมที่2นะครับ พนักงานที่เก่ง มักรับงานเอง เพราะคิดว่าทำเองเร็วกว่า นี่ดูดีๆนะ บางทีเราอาจจะคิดว่าสอนคนอื่นเสียเวลา แก้เองทำเองง่ายกว่า และควบคุมเองได้ดีกว่า แต่ทุกครั้งนะครับที่เราเป็นแบบนี้นะ รับงานทุกอย่างเอาไว้คนเดียวเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณว่า คุณเหมาะกับการเป็นคนทำงานมากกว่า คนที่สามารถสร้างผลลัพธ์ ได้ คือพูดง่ายๆถ้าคิดว่าทำเองแล้วดีกว่า ก็ทำเองทั้งหมด มันก็คือเป็นแค่ individual contributor หรือคนที่ลงมือปฏิบัติเท่านั้น แต่ไม่สามารถก้าวไปเป็นผู้นำได้ เพราะว่าไม่รู้จัก การ leverage ไม่รู้จักการขยายผล ไม่รู้จักการใช้ทรัพยากร ใช้คน แบ่งงานให้คนช่วยกันเงี้ย องค์กรเนี่ย เขาอยากได้คนแบบนี้หรือเปล่าล่ะก็อยากได้ แต่ถ้าอยากจะขึ้นไปอยู่เหนือกว่านี้ เขาต้องการคนที่ทำให้ทีมเก่งขึ้น ไม่ใช่ต้องการคนที่เก่งอยู่คนเดียว นะครับ มุมที่3พนักงานที่เก่งนะครับ มักจะไม่ค่อยขอความช่วยเหลือนะครับ อาจจะไม่ใช่เพราะหยิ่งนะ แต่เพราะอาจจะไม่อยากเป็นภาระ ไม่อยากให้คนมองว่าดูอ่อนดูไม่เก่งนะฮะ แล้วก็ไม่อยากพลาดด้วยนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร คุณก็ต้องแบกอีกนะครับ แบกงานเข้าไป เครียดอีกนะฮะ แล้วก็ไม่มีใครรู้นะ ว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับอะไร หรือกำลังแบกรับความกดดันในเรื่องใดๆอยู่ นะ คนที่จะโตได้ไกลโตได้ไวเนี่ย มันไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ แต่เป็นคนที่ฉลาด รู้วิธีการใช้คน รู้วิธีการขอความช่วยเหลือ รู้วิธีการบริหารจัดการเรื่องของทรัพยากร นะ ตรงนี้ มันถึงจะไปได้ มุมที่4นะครับ พนักงานที่เก่งเนี่ย มักโฟกัสกับความถูกต้อง มากกว่าความเร็วที่เหมาะสม คือบางทีคนเก่งกลัวผิดพลาด กลัวข้อมูลไม่ครบ กลัวตัดสินใจไวเกินไป มันคือมัน perfectionist อะมันก็กลัวไปเรื่อยเปื่อยอะกลัวไปในสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ แต่ในความเป็นจริงอะโลกของการทำงานโอ้โหแล้วมันหลายๆสถานการณ์อะ การตัดสินใจที่ดีพอในเวลาที่เหมาะสมอะมันคือดีกว่า การตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบแต่ช้านะครับ เวลาอีกแล้วเรื่องเวลานี่เราก็รู้นะ มันคือข้อจำกัดจริงๆนะครับ ทีมอะ องค์กรอะเขาต้องการคนที่ช่วยให้เรื่อง ยากๆอะมันเดินต่อไปได้ ไม่ใช่ทำให้เรื่องยากๆอะ มันเข้าสู่ภาวะวิกฤต เพราะว่าต้องรอข้อมูลรอความพร้อมรอทุกอย่าง ไม่ใช่หยุดแล้วรอแต่มันต้องเดินหน้าไปด้วย เรื่องยากๆเดินหน้าไปก่อนนะครับคลำทางไปปัญหามันอาจจะไม่ได้แก้ไขได้ทั้งหมดแต่มันจะค่อยๆเห็น เส้นทางของมันนั่นเองนะครับ ความถูกต้องเข้าใจว่ามันจำเป็นแต่มันไม่ใช่ว่าต้องเป๊ะ ขนาดนั้นนะฮะ มุมที่5นะครับ พนักงานที่เก่งเนี่ยมักไม่พูดเรื่องความต้องการของตัวเอง มันเป็นยังไง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่เคยบอกว่าอยากเติบโตหรืออยากรับบทบาทใหม่หรืออยากลองงานที่มันท้าทายหรือยากขึ้นเพราะอะไรก็เพราะมัวให้ไปรอให้คนอื่นคิดให้ รอให้คนอื่นเห็นรอให้คนอื่นเห็นความมุ่งมั่น นะครับ อย่าลืมนะครับ คนอื่นที่ว่าเนี่ยหัวหน้าแล้วกันนะหัวหน้าไม่ได้ว่างนะครับจะมาทำความเข้าใจว่าเราต้องการอะไร ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเก่ง เราต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเอง นะการไม่พูด หัวหน้าก็ไม่รู้เขาก็อาจจะ จินตนาการไปว่าคุณก็คงไม่ได้อยากขึ้น หรือคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อม แล้วโอกาสก็เลยตกไปหาคนที่ดันไปคุยกับหัวหน้าดันแสดงความพร้อมมากกว่าซึ่งบางทีคนที่ได้ไปก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรเลยก็ได้ นะงั้นโทษตัวเองก่อนนะ มุมที่6พนักงานที่เก่งเนี่ย มักใช้มาตรฐานเดียวกันกับตัวเองไปคาดหวังคนอื่น เช่นไองานแบบนี้คุณทำได้ ผมก็เลยคิดว่า คนอื่นก็ควรจะต้องทำได้ ลืมไหมว่าคนอื่นเขาไม่ได้มีความสามารถเหมือนเรา แล้วเมื่อเขาทำงานช้าคุณก็ไปหงุดหงิดเขาอีก แล้วเมื่อคนอื่นพลาดคุณก็ไปโกรธแล้วก็ผิดหวังโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ มันเลยทำให้คนเก่ง ลืมตัว กลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากทำงานด้วย หรือ ทำงานด้วยแล้วรู้สึกยากนะฮะ กลายเป็นว่าคนเก่งมีความสามารถกลายเป็นถูกมองว่าเป็นภาระของทีม เวลาคุณได้งานหรือทำงานอะไรก็ตามคนก็ถ้าเลี่ยงได้เขาจะเลี่ยงที่ทำงานกับเรานั่นเอง มุมที่ 7 นะครับ พนักงานที่เก่งหรือคนที่ทำงานเก่ง มักผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับผลงาน วันที่งานดี ผลงานปัง คุณก็รู้สึกว่า โอ้โห สุดยอดมีคุณค่า วันที่งานพลาดผลลัพธ์ไม่ได้ดังใจ คุณก็รู้สึกแย่ ไอ้วงจรแบบเนี้ย มันทำให้คนเก่งเนี่ยมันเครียด ไม่กล้าลองอะไรเสี่ยงๆนะครับ ไม่กล้าออกจากพื้นที่ comfort zone ก็จะเลือก play safe ทำงานที่ไม่รู้สึกว่าควบคุมยาก ก็พูดง่ายๆเอางานที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองควบคุมได้อะนะ เพราะไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกเครียด เกลียดความไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องการเอา sure win ไว้ก่อน อย่าลืมนะ การเติบโตอ่ะ มันต้องแลกกับความไม่แน่นอนเสมอนะครับ ถ้าเราอ่ะที่เป็นคนเก่งอ่ะยังแยกไม่ได้ระหว่างตัวตนกับผลงานเนี่ย มันก็ยากที่คุณจะโตจากจุดเดิม เราจะเห็นแต่คนเก่งงานที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ไม่ได้เก่งเรื่องของงานที่มันยากขึ้นนะ นี่แหละคือปัญหาเช่นกัน อ่ะ บทสรุปนะครับ บทสรุป ไอ้นิสัยที่ผมพูดมาให้ฟังทั้งหมดเนาะว่ามันเป็นคอมมอนของคนเก่งนะครับ มันไม่ได้เกิดจากความแย่นะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันมาจากความตั้งใจดี การที่มีความรับผิดชอบ และความเป็นมืออาชีพนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะสุดมากเกินไป คาดหวังมากเกินไป มองจากมุมของตัวเองมากนะครับ งั้นถ้าเกิดเราอยากจะโตเร็วขึ้น ก้าวหน้าไวขึ้น เราอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทของคนที่ทำงานเก่งอ่ะ มันแตกต่างจากบทบาทของคนที่ทำงานเก่งและสามารถทำให้ทีมและองค์กรเก่งขึ้นด้วย มันคนละชั้นนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเก่ง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเติบโตได้เร็ว แต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเก่ง บวกกับทำให้คนรอบข้าง และหน่วยงานที่เราสังกัดเก่งขึ้นไปด้วย อันนี้แหละ คือจุดที่มันเติบโตได้อย่างแท้จริง คุณจะไปไหนก็ได้ จะอยู่ที่เดิมหรือจะอยู่ที่ใหม่ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ ใครๆก็อยากทำงานด้วย ใครๆก็อยากให้คุณช่วย ใครๆก็อยากให้คุณอยู่ ใครๆก็อยากให้คุณเติบโต เพราะเขารู้ว่าคุณคือเมล็ดพันธุ์ที่ดี ได้คุณมาใช้คุณเป็น ไม่ใช่แค่ได้ผลงาน แต่มันทำให้คนรอบข้างเติบโตได้ด้วย แถมผลงานมันไม่ได้มาจากแค่คุณคนเดียว แบบนี้ครับ คือผู้เล่นทรงคุณค่า ผมพูดกับน้องๆ พูดกับลูกศิษย์นะครับ มาตลอดว่าแยกให้ออกเสมอนะครับ ว่าเราเป็นคนเก่งแบบไหน ถ้างานเราทำได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม แต่ถ้างานที่ทำแล้วผลลัพธ์ดีเยี่ยมนั้นนะมันไม่ได้ทำให้คนรอบข้าง คนที่ทำงานกับเราเขาเก่งเพิ่มขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าเรายังมีแอเรียที่เราสามารถทำให้ดีกว่าเดิมได้อีกนะฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อยากจะฝาก กิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ไปลองดูนะครับว่า อยากให้ลองถามตัวเองดูนะว่า นิสัย แบบคนเก่งข้อไหน ที่กำลังฉุด รั้งเราเอาไว้มากที่สุด บางทีเราก็เก่งนะแต่เราไม่เติบโตยังไม่ก้าวหน้าเร็วติดสปีดเหมือนที่เราอยากจะเป็นลองถามตัวเองดูดีกว่าไหม ไอ้ที่เราเก่งเบอร์นี้อยู่ตอนเนี้ย มันมีเรื่องอะไรบ้าง ที่ ฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราโตเร็วกว่าที่เราอยากโตไม่ได้ เจอแล้วก็ค่อยๆแก้ทีละอย่างนะครับไม่ต้องเปลี่ยน ทีเดียวรวดเดียวทั้งหมดนะฮะค่อยๆแก้ทีละข้อแล้วเดี๋ยวเราจะกลายเป็น คนเก่งอย่างแท้จริง ที่โตได้ไกลและไปได้ไวกว่าเดิมแล้วก็มีแต่คนอยากได้นั่นเองครับ สำหรับพวกเรานะครับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน